เมื่อไหร่นะเลือกหัวหน้าพรรค
วันที่สิบแปดเป็นวันที่
วันที่สิบแปด
วันเสาร์
วันเสาร์
จะเป็นจุดเริ่มต้นของการฟื้นฟูพรรคประชาธิปัตย์
ใจเย็นใจ
อ้าวก็ทำไมล่ะครับ
ใจเย็น คุยกันทีละ step
เฮ้ยเขาข้าม
ใจเย็น
step กันไปแล้วครับตอนนี้เขามองถึงขั้นการฟื้นฟูแล้ว
ใจเย็น ผมดูหน้าคุณน่ะเหมือนคุณอภิสิทธิ์เข้าไปทุกทีเลยนะ หน้าคุณน่ะรูปหล่อก็คล้ายๆกันนะเออ
เฮ้ยหล่อกว่าครับทีนี้คุณ
เฮ้ยหล่อกว่าเฮ้ย
คือคุณอภิสิทธิ์แกไม่ยอมผมไงแล้วแกก็แบบ แกไม่ค่อยดูแลตัวเอง
เบาๆเบา เบาได้เบา วันที่สิบแปดนะ
ครับ
ก็จะมีการเลือกหัวหน้าพรรค
เลือกแน่นอนนะครับแล้วก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าทุกฝ่ายเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกฝ่ายที่เปิดทางให้คุณอภิสิทธิ์กลับเข้ามานะครับ
อ่า ทุกฝ่ายเลยเหรอ ฝ่ายนั้นด้วยป่ะฝ่ายนั้นน่ะ
เขาผมว่าเขาเขาเปิดทางนะต้องยอมรับความเป็นสุภาพบุรุษเมื่อถึงเวลาที่เขาจะต้องเปิดทางเนี่ย
อืม อืม
เขายังอยู่ไหม
เขาก็เปิดทางให้
คุณเอ๋ได้ข่าวว่าเขายังอยู่ไหมยังอยู่ในพรรค
เขานี่คุณหมายถึงใครเอาเอาชื่อมันเลยก็แล้วกัน
เออก็นึกว่าคุณเข้าใจ
ผมว่า
คุณเดชอิดอ่ะคุณเดชอิดอ่ะ
เออกลุ่มของคุณเดชยังอยู่ไหม
อยู่ครับต้องอยู่เพราะว่าคือ
เออ
อันดับแรกเนี่ยลาออกจากสมาชิกพรรคไม่ได้เพราะถ้าลาออกจากสมาชิกพรรคเนี่ยสมาชิกภาพสสหลุดบางท่านเวลาเขาย้ายพรรคประกาศย้ายพรรคไปแล้วเนี่ย
อืม
ข้ามสีไปเป็น สีเข้มขึ้นเนี่ย
เออยังอยู่พรรคเดิมอยู่เลย
อืม
ก็อยู่พรรคเดิมเสียดายเงินเดือนสามเดือนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยบางคน
เออเออไม่ลาออก
นะครับ
ใช่ไหมคุณเอ๋ซึ่งเป็นหนึ่งในหลายท่านที่สนับสนุนคุณอภิสิทธิ์นะฮะ เห็นคู่แข่งหรือยัง
ผมบอกก่อนว่าผมสนับสนุนอุดมการณ์ไม่ใช่ที่ตัวบุคคล
แหมเอาหน้าเอาหน้า
เพราะตอนที่เข้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเข้าเพราะความเป็นสถาบันตอนที่ออกจากพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็ออกเพราะว่าอุดมการณ์แต่ว่า ความเป็นประชาธิปัตย์เนี่ยไม่เคยตัดขาดก็คือเป็นการแสดงท่าทีเฉยๆ
เออ
อืม
คืออุดมการณ์ในยุคของคุณอภิสิทธิ์เนี่ย กับอุดมการณ์ในยุคของหัวหน้าเฉลิมชัยเนี่ยไม่เหมือนกันเลยใช่ไหม
คือจริงๆคุณอภิสิทธิ์เนี่ย <coughs> ลาออกจากการเป็นสสตั้งแต่ตอนที่ครั้งที่รักษาสัจวาจา
ใช่ใช่
ที่ลั่นวาจาไว้ว่าจะไม่
เออ
<coughs> ร่วมรัฐบาลกับทาง พลเอกประยุทธ์ใช่ไหมครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มาลาออกจากสสก็คือตอนวันที่คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนเนี่ยขึ้นเป็นหัวหน้าพรรค
เออ อืมอืมอืม
นะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็คิดว่ามันมีแนวโน้มท่าทีที่จะไปร่วมรัฐบาลกับ กับพรรคของคุณทักษิณ
และจนถึงปัจจุบันนี้นะคุณเฉลิมชัยก็ไม่อยู่แล้ว
คุณเฉลิมชัยก็ลาออกจากการเป็น
ใช่ไหม ก็ลาออก
เราก็ต้องยอมรับอย่างที่เรียนว่าต้องถือว่าถือว่าเป็นลูกผู้ชายแล้วก็ชมเชยท่านนะเพราะท่านก็เปิดทางให้เพราะว่าสสในมือก็ยังมีอยู่เยอะคือถ้า
อืม
แต่กว่าจะเป็นลูกผู้ชายนะ
อย่างเราก็ต้องยอมรับครับครับแล้วแล้ววันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนว่าวันเสาร์ก็คุณอภิสิทธิ์ก็น่าจะได้เป็นหัวหน้าพรรคแน่ๆ
ไม่มีคู่แข่งฮะ
เข้าใจว่าไม่มีนะครับไม่มี
ยังไม่เห็นใช่ไหม
เข้าใจว่าไม่มี
เออถ้าถ้ามีผู้สมัครคนเดียวเนี่ยต้องเป็นยังไงฮะกฎกติกา
ก็คือก็ต้องยังคงต้องเหมือนเดิมนะครับก็คือต้อง <coughs> มีการรับรองโดยสมาชิกอย่างน้อยครึ่งหนึ่งขององค์ประชุมใช่ไหมครับซึ่งองค์ประชุมก็จะต้องประกอบไปด้วยทางสส
เสียง อ่า อ่า อ่า
แล้วก็สมาชิกทั่วไปแล้วกรรมการบริหาร
อืม
ก็คือตามสัดส่วน สี่สิบ สี่สิบ ยี่สิบแต่ผมว่าตอนนี้เรามองข้ามช็อตไปแล้วล่ะว่า
อืมอืมอืม
อืม
คุณอภิสิทธิ์น่าจะได้เป็นหัวหน้าพรรคแน่ๆ แต่สิ่งที่เราควรมองข้ามช็อตก็คือว่าเราระยะในการฟื้นฟูเนี่ยจะเป็นอย่างไร
อืม
เพราะว่า อันดับแรกคนจะต้องจับตามองแน่ๆว่าทีมคุณอภิสิทธิ์ทีมใหม่เนี่ยจะประกอบไปด้วยใครบ้าง
อืมอืมอืม
ถ้าเป็นคนที่ <coughs> เรียกได้ว่าดูดีหน้าตาดีเป็นเป็นทีมที่คนเขาไว้ใจได้ว่าเป็นคนมีอุดมการณ์อุดมการณ์กลับมาประชาธิปัตย์แน่นอน
อืมอืม
คราวนี้หน้าที่สำคัญของ ทีมบริหารชุดนี้เนี่ยก็คือจะต้องทำหน้าที่ เพราะมีเวลาเหลือแค่ประมาณ อย่างมากก็คือถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม วันเลือกตั้งเนี่ยตอนนี้ก็เก่งว่า ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบเก้า ถ้าคุณอนุทินทำตามคำพูดคือยุบสภา
อ่าอ่าอ่า
สี่เดือนก็จะครบในปลาย มกราคม
เออเขาบอกสามเอ็ดมกรายุบ
อ่า
อ่ะ
อ่า
สภา
คงไม่ทำสิบเอ็ดหรอกน่าจะยุบก่อน
อืมอืม
คงไม่ยุบเป๊ะแต่ว่าถ้ารักษาคำพูดนะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเลือกตั้งก็ต้องภายใน สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันเพราะการเลือกตั้งก็จะต้องมีภายใน
อืม
ยี่สิบเก้า มีนาคม
อืม
อืม
นะครับถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเท่ากับว่าคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ทีมบริหารชุดใหม่เนี่ยมีเวลาที่จะทำงานเนี่ยอยู่เพียงแค่ประมาณ ห้า เดือน ทำงานที่สำคัญที่สุดคือการสื่อสารให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจ
อืม
เราก็ดึงศรัทธาเนี่ยกลับมา ให้พรรคประชาธิปัตย์เอาคนอันดับแรกเนี่ยถ้าเป็นกรรมการบริหารชุดนี้เนี่ยนะครับผมว่าสิ่งที่ควรทำอันดับแรกเนี่ย สื่อสารให้ไปถึงคนรักเก่าก่อน
อืมอืม
คือคนรักเก่าอย่าลืมว่าคนรักเก่าที่เป็นรักแท้คุณอภิสิทธิ์เนี่ย
อืม
จะเห็นว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงแม้คุณอภิสิทธิ์จะประกาศว่าไม่เอาลุงตู่แต่ชัดเจนว่ายังไงก็จะเอาประชาธิปัตย์เนี่ยมีถึงประมาณสามล้านเก้าแสนคน
อืม อ่า อืม
อืมอืม
นะครับอันนี้สามล้านเก้าแสนคนคือคนที่ยึดมั่นในอุดมการณ์ประชาธิปัตย์
อืม
พอเลือกตั้งสองห้าหกหกเนี่ยตอนนั้นเนี่ยประชาธิปัตย์ไปร่วมกับลุงตู่ละ
อืม อืม
เราก็มีการเลือกตั้งใหม่ลงมาเหลือเก้าแสนกว่า แปลว่าคนที่เป็นคน ที่เคยรักเคยศรัทธาประชาธิปัตย์ของแท้ๆเนี่ยหายไปสามล้านคน
อืมอืม
เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งแรกที่จะต้องทำทำยังไงที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้เขา รู้สึกว่าศรัทธาได้กลับมาได้
อืมอืม
นะครับ
คุณคุณเอ๋คิดว่า คุณอภิสิทธิ์ยังขายได้ไหม
ยังขายได้ครับเพราะอย่างน้อยตอนนี้เนี่ยผมว่าสังคมไทยณเวลานี้วันนี้นะครับสังคมไทยควรจะถึงเวลาที่จะโหยหาคนดีมีอุดมการณ์แล้วก็ <coughs> มีสัจวาจาซื่อสัตย์สุจริตเพราะอย่าลืมว่าประเทศไทยเราเนี่ย วนเวียนอยู่ในปัญหาของคนทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเอาจริงๆเนี่ย
อืมอืม
ไอ้แค่หัวโจกทุจริตคอร์รัปชันแค่คนเดียวเนี่ยเราวนเวียนมายี่สิบกว่าปีนะ
อืมขายวะ
คนไทยใครอ่ะแล้ว แล้วคนไทยยังไม่เบื่ออีกเลยครับกับกับกับวงเวียนเนี่ยที่เราจะต้องเจอคนทุจริตคอร์รัปชันอย่างนี้ไปอีกเนี่ย
เออ เออ
อืม
เราจะหนีเสือปะจระเข้ หรือเปล่าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมอืมอืม
ถ้าคนไทยโหยหาในสิ่งนี้โหยหาอุดมการณ์โหยหาทางเลือกที่ดี นะครับต้องยอมรับแบบว่าตอนปีเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยประชาธิปัตย์ลงมาเหลือ เก้าแสน กว่าเนี่ย ในขณะที่ก้าวไกลเนี่ยเขาได้ สิบสี่ ล้านเสียง สิบสี่ ล้านเสียงเนี่ยผมเชื่อว่าใน สิบสี่ ล้านเสียงเนี่ยเป็นคนที่ ไม่รู้จะไปเลือกพรรคไหน คือถูกผลักให้ไปเลือกก้าวไกลโดยที่ไม่ได้จำใจ
อืม
ไม่ได้จงไม่ได้เต็มใจจะไปเลือกแต่ว่าจำเป็นต้องไปเลือกเพราะว่ามีความรู้สึกว่า
อืม
ไม่มีตัวเลือกที่ดีที่เขาเลือกเลย
สักเท่าไหร่ประมาณ
ผมว่าคือกลุ่มคนในกรุงเทพมหานครกับคนในชุมชนเมืองเนี่ยเป็นคนที่ ค่อนข้างจะเป็นสวิงโหวต
อืม
อืม
ไปง่ายแล้วก็ไม่ตัดสินใจเอาใครแน่นอนเนี่ยเป็นสิบล้านคนนะเพราะว่าถ้าเราย้อนมองดูเนี่ย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยตอนนั้นเนี่ยประชาธิปัตย์ได้ สิบสองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นกว่าเสียง
อืม
ในขณะที่พลังประชาชนในขณะนั้นนำโดยคุณสมัครเนี่ย
ครับ
สิบสองล้านสามแสนสามหมื่นกว่าเสียงต่างกันแค่ สองแสน เสียงเอง
อืมอืม
นั่นคือคะแนนของชุมชนเมือง
อืม
คะแนนของเขตหนึ่งทุกจังหวัดในประเทศไทยคะแนนของกรุงเทพมหานครของจังหวัดที่เป็นชุมชนเมืองทั้งจังหวัด
ครับ อืม
เมืองไทยมีหลายจังหวัดที่เป็นชุมชนเมืองทั้งจังหวัดนะอย่าง
อืมอืม
อย่างภูเก็ตเนี่ยแทบจะเป็นทั้งจังหวัด
อืม
ชลบุรีและความเป็นชุมชนเมืองเนี่ยมันมีแต่จะกว้างขึ้นไปเรื่อยๆคนที่ถูกผลักไปเลือกพรรคก้าวไกล
อืม
สิบสี่ ล้านกว่าเสียงเนี่ย จำนวนมากเนี่ยเขาไม่ได้อยากไปเลือกเขาเฉยๆกับการมีอยู่ของมาตราหนึ่งหนึ่งสองจะมีหรือไม่มีเขาก็ไม่มีความเสียหายอะไรกับชีวิตเขา เขาไม่ได้มีความต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ สถาบันพระมหากษัตริย์หรืออะไรเลยเขาเพียงแต่เฉยๆกับมันแต่ว่า
อืม
เขาจำเป็นต้องไปเลือกเพราะเขาเบื่อพวก
เออ
เหล้าเก่าที่เวียนขวดอยู่นั่น
แล้วเราเราพอจะบอกได้ไหมว่า เลือกตั้งหกสองกับหกหกที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
กรุงในกรุงเทพเนี่ยประชาธิปัตย์เนี่ยไม่เหลือเลย
ครับ
เสียงตรงเนี้ย ของเดิมของประชาธิปัตย์เนี่ยไปอยู่ที่ไหน
ของประชาธิปัตย์เนี่ยเสียงเนี่ยผมว่าส่วนใหญ่เนี่ยแกว่งไปที่ตอนปีหกสองไปที่อนาคตใหม่
ครับ
แล้วก็
ไปไปนู่นเลยไปขั้วนู่นเลย
ไปส่วนหนึ่งไปอนาคตใหม่นะส่วนหนึ่งเนี่ย
เหรอ
อืม
ไปก้าวไกล
อืม
นะครับเพราะว่าหนึ่งคือเขาไม่มีทางเลือกไม่รู้จะเป็นเรื่องไหน
อืม
นะครับอย่างสามล้านกว่าเสียงเนี่ยผมเชื่อไปทางไปทางก้าวไกลซะเยอะ
อืม
คือข้างประชาธิปัตย์เนี่ยคงไม่ไปทาง เสื้อแดงหรอก
อืม
นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็แน่นอนว่าเป็นเรื่องพรรคลุงตู่
อืม
อืมอืม
ก็ส่วนหนึ่งแต่พอพรรคคราวหน้าเนี่ยพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยเราก็เรียกได้ว่า
อืมอืม
ยังไม่รู้เป็นยังไงเออ
น่าจะน่าจะลงลงเยอะกว่านี้เยอะ
เออ
นะครับ
ถ้าคุณถ้าคุณเอ๋บอกว่าคุณอภิสิทธิ์กลับมาเนี่ยยังขายได้เพราะว่าซื่อสัตย์สุจริตไม่คอร์รัปชันอะไรเงี้ยหาคนแบบเนี้ย ที่ไม่ใช่คุณอภิสิทธิ์เนี่ยพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยพอจะหาได้ไหม
คือจริงๆคนแบบนี้ผมว่าในเมืองไทยมีเยอะประเทศไทยมีคนตั้งกี่
เออ
แต่ว่า ถ้าเอาเฉพาะคนที่ตอนนี้พร้อมประกาศตนเป็นแคนดิเดตนายกเรามีเวลาแค่ประมาณถึงเดือน ถึงแค่ประมาณปลายมกราคมนะ
อืมอืมอืมมันสั้นมาก
เพราะว่าวันสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยมันก็ประมาณกุมภา
อืม
ครับ
ถ้าเอาชื่อว่าที่แคนดิเดตนายกมาวางตอนนี้ ใครมีคุณสมบัติดีเท่าคุณอภิสิทธิ์บ้าง
อืม
ทั้งเรื่องการศึกษาอาจจะคุณอนุทินการศึกษาดีแต่ถ้าในเรื่องซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ล่ะผมว่าคุณอภิสิทธิ์น่าจะมีความเด่นกว่า
อืมอืม
แล้วคุณชวนหลีกภัยและทีมงานน่าจะมีความโดดเด่นกว่า
อืม
เราอย่างที่ผมบอกเอาสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือการสื่อสารถ้าทำอย่างไรให้คนที่เคยรักประชาธิปัตย์เนี่ยกลับมารักประชาธิปัตย์
เออ
เพราะอย่างน้อยๆประชา
ตอนนี้คิดออกยังอ่ะทำยังไงอ่ะคิดออกยังอ่ะ
ต้อง คือต้องไปหาเขาให้ได้นะอันนี้เป็นหน้าที่ของกรรมการบริหารหน้าที่ของคุณอภิสิทธิ์ แต่ว่าสามล้านคะแนนนี้ต้องเอากลับมาให้ได้
โอ้โห
ให้กลับมาได้สามล้านเก้าแสนอันนี้คือขั้นต่ำนะครับ
โอ้โ
อืม
ถ้าทำได้เนี่ยถือว่าเสมอตัวเพราะคุณอภิสิทธิ์ตอนเลือกตั้งครั้งสุดท้ายของคุณอภิสิทธิ์ปีหกสองเนี่ยได้สามล้านเก้าแสนห้าหมื่น
ห สสเท่าไหร่ตอนนั้นฮะ
ตอนนั้นมีสสห้าสิบสามคนนะครับ
อืม
แต่ว่าอันนี้คืออย่างน้อยต้องทำให้ได้
ถ้าคุณอภิสิทธิ์กลับมาแล้วเนี่ย
และ ครับ
คุณ ถ้าเกิดชวนคุณเอ๋ไปช่วยกันฟื้นฟูเนี่ย พร้อมไหม
คือตัวผมเองเนี่ยผมลั่นวาจาไว้แล้วว่า <coughs> ผมพร้อมที่จะฟื้นฟูประชาธิปัตย์ผมเข้าประชาธิปัตย์เมื่อปีสี่เก้าด้วยความ
อืม อ่า
คิดที่ ความที่พรรคเป็นสถาบันจริงๆแล้วก็มีอุดมการณ์จริงๆเนี่ยนะครับ
เออ อืมอืมอืม
เราผมก็อยากจะกลับเข้าไปช่วยแล้วที่จริงหน้าที่ของคนรุ่นรุ่นอย่างผมหรือรุ่นอย่างคุณอภิสิทธิ์ก็ตามเนี่ย
ครับ
คือมีหน้าที่ในการที่จะฟื้นฟูพรรคแต่สุดท้ายแล้วภายในระยะเวลาอันสั้นเนี่ยเราก็ต้องส่งต่อให้คนรุ่นใหม่
อ่า
เราก็ต้องเสาะแสวงหาคนรุ่นใหม่มาสืบทอดสานต่อในเรื่องของ พรรคที่มีความเป็นสถาบันด้วย
ซึ่งคุณเอ๋เนี่ยไม่ใช่คนรุ่นใหม่แล้วถูกไหม
ผมเป็นคนรุ่นกลางๆกันแล้วกันแต่ยังไม่ใช่คนรุ่นเก่าแต่แต่ความคิดยังรุ่นใหม่อยู่นะ
เออเอออ่าอ่าอ่า
คือความเป็นคนรุ่นใหม่อย่าวัดด้วยอายุ
พอจะบอกได้ไหมพอจะบอกได้ไหมว่าวันนี้ถ้าเกิดเข้าไปช่วยฟื้นฟูพรรคนะฮะ จะทำอะไร จะทำอะไรพอจะนึกออกหรือยังตอนนี้คุณอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคแล้วอ่ะ
เอา เอาให้เขาใช้เราก่อนเถอะ
เออมันต้องคิดเลยนะ
แต่สิ่งแรกที่ผมจะเสนอให้ทางพรรคจะต้องทำเนี่ยหนึ่งเรื่องการสื่อสารสองในเรื่องของเยาวชน
อืมอืม
เราจะต้องเข้าไปถึงเยาวชนให้ความรู้กับเยาวชนให้มากขึ้นในเรื่องของบทบาทหน้าที่ในระบอบประชาธิปไตยระบอบประชาธิปไตยไม่ได้ให้เพียงแค่สิทธิเสรีภาพเท่านั้นแต่ยังให้ในเรื่องของหน้าที่ด้วย
อืม ครับ
คุณได้เสรีภาพมาพร้อมกับหน้าที่ที่คุณต้องทำ
อืม
เพื่อประเทศชาติทีนี้กลับมาที่คะแนน
อืม
ผมบอกว่าสามล้านนี่คือขั้นต่ำแต่อย่าลืมว่าถ้าเราสามารถที่จะ ทำกระแสที่ประชาชนไปกับกระแสที่ประชาชนเรียกร้องความดีคนดีมีคุณธรรมกลับมาเนี่ย
อืมอืม
ให้ได้แล้วเราต้องทำให้คนรู้สึกว่าการเข้าไปเลือก พรรคประชาธิปัตย์คราวหน้าการเข้าคูหาคราวหน้าเนี่ยเขาจะเดินเข้าไปด้วยความภาคภูมิใจ
อืม
แล้วภูมิใจที่จะกาเลือกพรรคประชาธิปัตย์
อืม
แล้วพร้อมที่จะกลับมาบ้านแล้วมาบอกกับพี่น้องคนข้างบ้านว่าเขาภูมิใจที่เขาเลือกประชาธิปัตย์เพราะเขารักและเขาศรัทธาประชาธิปัตย์
อืม
เป็นสิบปีแล้วนะคุณกนกที่เราต้องไปเลือกพรรคการเมืองที่เราเลือกเพราะว่าเรา
อืม
ไม่รู้จะเลือกใคร
อืม
ถ้าไม่เลือก เราเขามาแน่ต้องไปเลือกเพราะความกลัว
อืมอืม
ทำอย่างไรให้เขาคนไทยรู้สึกว่าครั้งนี้แหละเขามีพรรคที่เขาภูมิใจที่จะเลือกแล้ว
อืม
ถ้าทำให้ถึงจุดนั้นได้นะผมว่าโอกาสกลับมาเป็นสิบล้านคนได้นะ
อ่า
เอากลับมาเอาง่ายๆถ้าเอามาครึ่งหนึ่งระหว่างแฟนเก่าที่มีอยู่สามล้านเก้า กับแฟนที่ที่แบบสวิงไปสวิงมาที่มีสิบสองล้านคนนะเจอกันตรงกลางนี่ก็เก้าล้านคน
อืม
เก้าล้านคนก็มีสสประมาณ เก้าสิบถึงร้อย คนละ
โอ้โหเก้าล้าน
อันนี้คือสิ่งที่ต้องทำให้ได้
แต่ว่าช่วงระยะเวลามันสั้นมากนะ
เออ
คือผม
ถ้านับตั้งแต่พฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาแค่นี้เองนะ มันมันระยะเวลามันสั้นอ่ะ
ก็ผมถึงมาพูดในวันนี้ไงเพราะว่าการสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
รอดูวันเสาร์นี้นะ